ราคาบิทคอยน์ปรับขึ้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญสหรัฐ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาบิทคอยน์ปรับขึ้น สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับราคา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญสหรัฐ หรือราว เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า บาท เปลี่ยนแปลง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลา เจ็ด วันตามข้อมูลล่าสุดค่ะ สรุปราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีมีดังนี้ค่ะ บิทคอยน์ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลง สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ Ethereum ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งสอง เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลง หนึ่งจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Tether ราคา หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ บี เอ็น บี ราคา สามร้อยยี่สิบแปดจุดสองเจ็ด เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลง สองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ยู เอส ดี Coin ราคา ศูนย์จุดเก้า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  เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี ราคา ศูนย์จุดสามเก้าเก้า เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลง สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ Binance ยู เอส ดี ราคา หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลง ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ Cardano ราคา ศูนย์จุดสามเก้าห้า เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลง หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ Dogecoin ค่ะ ราคา ศูนย์จุดศูนย์เก้าศูนย์หกเก้า เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลง สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ และ Polygon ราคา หนึ่งจุดสามศูนย์ เหรียญสหรัฐ เปลี่ยนแปลง ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้การเคลื่อนไหวของราคาเหรียญดิจิทัลคริปโตเคอเรนซีชนิดอื่นๆ Ethereum ขยับขึ้น สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ Tether คงที่เมื่อเทียบกับราคาปิดเมื่อวานวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ Solana ขยับขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ